<laughs> ถ่ายภาพนิ่ง <laughs> มาจ้าตำบักหุ่งและคั่วกุ้ง คั่วกุ้ง นี่เห็นบ่ กุ้งฝอยอ่ะ กินกับลุงกำนันคือเก่าหั่นล่ะ ลุงกำนันก็บ่ออกสื่อ มา หยุมกับข้าวเหนียว
บ่สออกมือ ก็ให้มันกัน
แต่ลุงกำนันตำบ่เคยผิดหวัง เรื่องความนัวแก่
เนาะ
ปลาร้าตามอายุอีหลี กับคั่วกุ้งฝอยจ้ะ
ข้าวประกอบเนาะ ก็เลยเข้มข้น อย่างนี้น้ำประกอบ หมดตัวเลย
แซ่บอ่ะ กุ้งฝอย อ่ำนะ
โอ้
อ๋อ ฉันแซ่บ หมูยอนะ ขอหมูยอนะค่ะ
นี่เหรอ
มา ตุ้ยคำใหญ่ๆ เลยนะจ๊ะ ตำบักหุ่งและกุ้งฝอยบ้าง
ส้มๆ นัวๆ
ส้มบักกอก นัวปลาร้า ลุงใส่กะปินะ ยุบเนี่ย
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่ โอ้ย
กิน ลุงตำแซ่บ หมาน้อยเกาะขาฉัน มันก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา ถ่ายรูปกับเมียแม่งสำลัก